แก้วน้ำแค่ทางบันไดโคมไฟ
โอเค วันนี้ซีมาอยู่ตรงริมโซนทะเลสาบ
สวยงาม ขอบรั้ว
กำลังมานั่งให้พี่เขาวาดรูปอยู่คือสไตล์ชีวิตวันนี้ไม่มีอะไรทำก็ชิลๆก็
ริมทางเดิน ต้นยางอยู่ในสนาม
มานั่งกินลมชมบรรยากาศแล้วก็เล่น Wi-Fi ฟรี
บ้านนี้มันจึงมีความงามได้
โซนตรงนี้ก็เป็น Wi-Fi Village หมดเลยนะ
จะมีใคร
คืออัปโหลด
ยอม
ดาวน์โหลด 7 เมกจบปะ ที่ไหนมี Wi-Fi ที่นั่นจะมีฟรี โอเค ก็บ้านในเนี้ยโซนข้างหลังซีเนี่ย feeling เดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นสไตล์แบบรีสอร์ทรีสอร์ทนิดนึงนะคะ ก็ใครที่ตอนนี้ยังมีตังค์ไม่ครบก็เก็บตังค์ไว้ซื้อเข้าใจปะ ส่วนด้านหน้าเดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมเล่นกันอยู่ค่ะ ในระหว่างนี้พี่เขาก็จะวาดซีหน้าตาดีๆบน iPad ซึ่งก็คงจะเป็นรูปที่ซีกำลังอ้าปากพูดอยู่เนี่ยแหละ บรรยากาศดีมาก ทะเลสาบนี่ ซีใช้การกะด้วยสายตา 40 ไร่ค่ะ
เรื่องที่
โอ้กะไปมาก
เรื่องร้ายใดๆไม่เกรงแม้ข้างนอก จะต้อง